สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชม จะไปเที่ยวบ้านเวียงหมอกซึ่งเป็นบ้านของพี่น้องชาวจีน ยูนาน ซึ่งมีอะไรที่แปลกๆในหมู่บ้านนี้ เราไปชมประเพณีและวัฒนธรรมพร้อมๆกันครับ ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้บ้านเมืองหมอกเขาก็จะอ่าน หนังสือพิมพ์ ของจีนกลางหรือว่าจีนยูนาน เพื่อรับรู้ข่าวสาร กับพี่น้องของเขานะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือ โรงเรียนจีน ซึ่งสอนภาษาจีนกลางนะครับ ของบ้านเมืองหมอก เวลา 18 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับ เมื่อเด็กเขาไปเรียนภาคปกติแล้วเขาก็จะมาเรียนที่นี่นะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นชาวบ้านเวียงหมอกเขาจะทำไม้กวาดนะ <coughs> ทำไม้กวาดอันนี้ก็จะมารวมกันนะ รวมกันแล้วก็ทำเป็นหนึ่งอัน
นี่ อามึงคือก็ถือว่าเด็กเรา
นี่เป็น พี่น้องอาขาใช่ไหมครับเป็นอาขาอยู่บ้านเวียงหมอก ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือ ข้าวซอยเขาเรียกข้าวซอย ข้าวซอยน้อย เป็นอาหารจากจีนแหละ เป็นตำนานของเรา
น่าจะ มันเป็นของนะเป็นของไทยใหญ่อะไทยลื้อ
ของเป็นไทยลื้อนะเอามาประยุกต์เอา เดี๋ยวเราชิมนะฮะ